เอาละฮะขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม daysdreamer greaninggame นะฮะ และวันนี้เราก็อยู่กับ กล่อง Dota 2 อีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับรอบนี้จะเป็น ตัว patch ที่เพิ่งอัปเดต วันที่ 28 แล้วกัน ตอนนี้ก็ ผมมาอัดวันที่ 29 แล้วเที่ยงคืนละ ตัวกล่องใหม่ที่ได้มาเนี่ย มันได้มาจาก Compendium นะฮะ ตัวนี้นี่เอง ไอตัวสมุดเนี่ย ที่มันได้มา มันมีที่มาอยู่ตอนแรกอะนะฮะ ดูจากด้านขวามือเลยนะฮะ ตอนแรกเนี่ย จริงๆ Immortal มันมีสองรูปแบบ แต่ที่เราได้มา1กล่องนั่นก็หมายความว่า ไอ้กล่องที่2ที่มันได้เพิ่งได้ที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ย มันยังทำไม่เสร็จแล้วตอนนี้มันทำเพิ่งเสร็จแล้วมันก็ปล่อยออกมานะฮะ แล้วที่ได้มาก็มี ไม่ใช่แค่กล่อง Immortal เวอร์ชัน2 ก็มี Courier รูปแบบเต็มที่เขียนว่าอยู่ในระหว่างสร้างแต่ตอนนี้มันปลดล็อกแล้วนะฮะ โอเค นะไอ้ Compendium ก็ กดเข้าชมแล้วก็สำหรับคนที่มีก็จะเป็นรูปหนังสืออย่างนี้อยู่นะฮะ มาฮะ เราจะไปรีวิว Courier ก่อนดีกว่า โอเคนะฮะ ตัวอย่าง เอ้ย เดี๋ยว รูปแบบนี่เองนะฮะ เป็นรูปแบบ อ้าว เมื่อกี้ก็เห็นมาแล้ว อ้าว นั่นแหละฮะ รู้สึกว่าจะมาแล้วน่ะ อ่ะ ช่างมัน <laughs> หน้าแตกแล้ว โอเค เรามาดูที่กล่องเลยดีกว่านะฮะ ว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ผมได้มา3กล่อง หลังจากอัพเวลไปประมาณเวล66ได้ อันนี้กล่อง Sapphire Cask นะฮะ ไอเทมชิ้นแรกเป็นของวาคิงนั่นเอง เป็นดาบ Immortal โอ้โห โคตรเท่อะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า นะ อันถัดมานะฮะ เป็นของ Weaver โอ้ย ดูท่ามันคล้ายๆเหมือนออก Desolator มาเลย นะ เป็น อันนี้เป็นของมิลาน่านี่เอง เป็น น่าจะเป็นกิฟฟอนนะ ใกล้เคียง ใกล้เคียง นะ อันนี้เป็นของจักรนอตนี่เอง ดาบสุกุระ ไม่ค่อยเห็นเอฟเฟกต์เท่าไหร่ ยังมีแค่4 4ออกมา แต่ถ้าใช้ Omni Slash ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า นะ โอเค อันนี้เป็นของ Ember Spirit โอ้ นี่มันไอ้นี่นี่ว่า ดีวาลาเปียป่ะ ใช่ป่ะ คล้ายๆอะ คล้ายๆ อาจจะใช่ สวย สวยอยู่ครับ อันนี้ชิ้นสุดท้ายเป็นโบนัสสุ่มนะฮะ เป็นของ ตัว Tidehunter ใช้ได้อยู่เป็นเสากระโดงเรือแล้วก็มีหัวปลาหมึกติดอยู่ น่าจะเข้ากับไอ้หมวกปลาหมึกของมันเอง โอเคเรามาลองเปิดกล่องแรกเลยดีกว่านะฮะ 3 2 1 เปิดเดี๋ยวนี้ มีอะไรบ้าง มันมาแล้ว เปิดแล้ว เอ๊ะ เปิดแล้วไม่มาละฮะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมไม่มา เฮ้ย เดี๋ยว เปิดมาอีกรอบ อ้าว มาดิ มาดิ อ้าว อ๋อ อ๋อ ชัดเลยฮะ โอเคฮะ เน็ตล่มนะฮะ ขึ้นเลย ขาดการเชื่อมต่อกับทีม รอสักครู่นะฮะ เราจะกลับมา โอเค กลับมาแล้ว นะฮะ เมื่อกี้ก็เปิดกล่อง เอา แล้วนี่เรากลับมาเจอกับ ตัว อัปเกรดของ อันนี้แล้วนะฮะ อันนี้ที่ได้มา ปลดล็อกรูปแบบใช้กับตัวเคอเรียนะ มันประมาณเหมือนกับว่าตัวของ TI4 ที่มีปลั๊ก มีตะขอกับ ตะขอที่ สีทองนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ มีปีกทองทองโง่ๆขึ้นมา แล้วก็ไฟที่สว่างกว่าเดิม โอ้ผมนี่ดีใจเลย <laughs> โอเค แล้วก็มาเปิดกล่องดีกว่า เปิดเลย เร็วครับ เร็วครับ เปิดขอ แจ็คเกอร์น็อต เดี๋ยว ทำไมเป็นแจ็คเกอร์น็อต ไม่ เราไม่ต้องการ เราต้องการ นี่ของ เอมเบอร์ เอมเบอร์สวย แต่ถ้าได้ไทแอนเตอร์ก็น่าจะเหมาะอยู่ ผมชอบเล่นตัวเปิด มา อีกกล่องนึงฮะ 3 กล่อง มาแล้ว มาแล้ว วีเวอร์ กูเกลียด carry กูเบื่อ carry แล้ว ไม่รอช้าเพื่อที่จะเปิดกล่องต่อไป เอ้า วาดคิงก็มา วาดคิงก็มา ขอ เอมเบอร์ มาแล้ว ใช้ได้อยู่ สวมใส่เลยฮะ โอเคนะฮะ สำหรับ ตัวกล่องก็ ที่คิดว่าจะมีทั้งหมดกี่กล่อง ดูเอาจากด้านขวาเลยนะฮะว่า อันนี้ผมก็เวล66 แต่มันปลดล็อกที่เวล 60 ต้องเวล70 ขึ้นไป แล้วมันจะได้กล่องที่1 อันนี้นะฮะ อันนี้ถ้าเป็นขีดเดียวกล่องที่1 อันนี้ก็เป็นกล่องที่2นี่เองนะ ถ้าใครอยากได้เพิ่มก็มาเสียตังค์กันเยอะๆนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่